เตะขวาครับขวาคืนบวกใหม่ ขยับขยับยับยับต่อยครับ ซ้าย
เกมเนี่ยออกอาวุธแบบถูกระเบียบเลยครับดูเชิงอยู่อุ้ยแหมเจอเจอเสาความไม่ธรรมดาออกมาแล้วครับนี่ครับ
ยับซ้ายไปก่อนครับต่อยครับเจอจิ้มขำขำก่อนทีไปก่อนครับเตะขา
ก้าวไกลเนี่ยยิ้มโอ้ย วันนี้ไม่เป็นตุ๊กตาล้มลุกแล้ว มีมีโต้ครับกันนะครับก้าวไกล
โอ้นี่ครับทุบขวาไปครับเจมส์ถีบหน้าไปทีนึงครับ ต่อยลำตัวโอ้โหบวกหมัดขวาครับศอกซ้าย
ยกต่อยลำตัวโอ้ยโดนถีบหน้าอีกแล้วครับ
นั้นก้าวไกลครับอยู่เฉยไม่ได้ครับต่อยครับ
นะครับจำนวนที่เข้าเป้านะครับในยกที่แล้ว สี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็สอดคล้องตามให้ยุบให้ได้ครับเอาแล้วหลุดซ้ายขวาอีกทีครับติดมุมแล้วติดมุมแล้วยังไงครับตัดลำตัวได้ เจม
มาเร็วครับ อ้าวครับโดนหมัดครับ เจอถีบหน้าอีกแล้วครับบล็อกได้ทันครับแต่เจอถีบหน้าจะบล็อกไม่ทันครับต่อยต่อยครับเจอศอกดักคืน
ตอนนี้เหมือนจะโมโหแล้วครับ ต่อยมาต่อยกลับแม่จะที
มาดูกันครับ ยกที่แล้วคะแนนออกมาเนี่ยก็ยังเป็นเจมส์ครับ
กายอ่ะฮึดกลับมาฮึดกลับมาอีกแล้วนะครับแม่หมัด overhead แม่เจมส์คอติก นี่ครับหมัดหนึ่งสองครับแม่แข้งยังดึง overhead จังหวะที่ไม่คาดคิดนะครับ ตัดลำตัวมาโอ้ย ว่าเจมส์นี่ถือว่าร่างกายดีกว่า นี่ครับไปที่มุมแดงครับ